สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZERN Studio ในวันนี้นะครับเราจะทำคลิปพิเศษมากๆ เพราะว่าเราได้รับเชิญจากผู้มีอุปการะคุณที่ซื้อไข่เป็ดของเรานะครับสองคนคนหนึ่งเป็นลูกค้ารายแรกของเรา แล้วก็อีกคนเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่รู้สึกว่าสั่งไปประมาณสักสิบฟองนะครับ ขอเชิญนิกกี้กับโดนมา โอเค ทั้งสองคนมาแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะเล่นเกมเกมหนึ่งซึ่งชื่อเกมคนตัดต่อขึ้นในตรงนี้ โอเค พอทราบชื่อเกมแล้วไปดูกติกากันครับ
สำหรับเกมไข่แตกหัวไม่แตกนั้น เราจะมีไข่ทั้งหมด สี่ ฟอง โดย สาม ฟองจะเป็นไข่ต้ม และอีกฟองเป็นไข่ดิบ ทั้งสองจะต้องสุ่มหยิบไข่มาคนละสองฟอง และตอกไข่ใส่หัวของกันและกัน ใครที่ตอกโดนไข่ดิบนั้น คนนั้นจะต้องกินไข่ต้มอีก สาม ฟอง และผู้ชนะได้รางวัลเป็นไข่เป็ดของเราครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสลับไข่นะฮะ แล้วก็ให้สองคนนี้หลับตาแล้วก็สุ่มหยิบไข่เลือกขึ้นมาคนละหนึ่งฟอง โอเค หลับตา ทั้งสองคนลืมตา โอเคนะครับ แล้วก็ก็ให้เวลาทำใจแล้วต่อไปเราจะทำการตอกไข่ใส่หน้าผากโดยลูกค้ารายแรกจะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ อืม โอเค จับมือไว้
โคตรเจ็บเลยเลย
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
โอ้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอามือไปเลย
มือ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 นะ
โอ้
โอ้
ย เร็วโอ้ยแตกแล้วปะ
แตกแล้วดิบไหมดิบไหม ดิบไหม
กระแทกเลยกระแทกเลยโดนเอากระแทก
ดิบเหรอ
ไข่ดิบบ้านอะไรเนี่ย
สุกสุก
โอเคตกคนแรกรอดนิกกี้รอดไปนะครับดีใจหน่อย สุกโอเค รอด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 
ปลอดภัย
ปลอดภัย
โอเคครับ และนี่ก็คือไข่สองฟองสุดท้ายนั่นก็แปลว่าเดี๋ยวก็ต้องมีไข่สักคนหนึ่งในสองคนนี้นะครับ ที่จะต้องโดนไข่ดิบแล้วก็ได้รางวัลเป็นการกินไข่ต้มสามฟองไปนะครับผมโอเค แล้วก็เราจะสลับเหมือนเดิมนะครับอ่าหลับตา
หลับตาอีกแล้ว มันมีสองไข่เลือก อันนี้แล้วกัน ลืมตาได้ยัง
โอเค ลืมตา เพื่อความแฟร์เราจะให้ทั้งสองคนนี้ตอกพร้อมกันเลย
โอ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่า
ทีนี้ ใครทีนี้ใครแตกก็เราก็จะได้รู้กันนะครับ ก็ขอขอขอเบาๆนะ ขอเบาๆนะ โอเคสามสองหนึ่งไป เอาดิจูใช่แล้วเอาเอาเปลือกไข่ออก
แปะ โอ้ แปะหน้าโดน เป็นกูกูจะใครอะแปะหน้าโดนอีก
นี่ไงหน้าผากก็เกินพอแล้ว
กูไม่ถึงแล้วมึง
เฮ้ยโดน
มึงจะกินไข่ดิบอย่างนี้ไม่ได้นะโดน ไอ้โดนกินไข่ดิบอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย